สวัสดีครับ พบกับผมต่อโต้งสมวง คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการสตรีมสำหรับมือถือ Android ที่ต่อหูฟังตอนสตรีมแล้วไม่มีเสียง พร้อมกับต่อไมค์พากย์เข้ามือถือด้วยครับผม อุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้ วิธีการต่ออุปกรณ์มีดังนี้ 1. นำสาย OTG ต่อเข้ามือถือ 2. นำ sound card ต่อเข้า OTG 3. นำสาย AUX ต่อเข้า sound card ตรงช่องไมค์ แล้วปลายสายอีกด้านต่อเข้าช่องหูฟัง 4. นำสายแจ็คตัว Y ต่อเข้า sound card ตรงช่อง headphone 5. นำหูฟังต่อเข้าสายแจ็คแบบตัว Y ตรงแจ็คตัวเมียด้านหูฟัง 6. นำไมค์ต่อเข้าแจ็คตัว Y ตรงแจ็คตัวเมียช่องไมค์ เมื่อต่ออุปกรณ์ครบแล้ว เข้าไปตั้งค่าการสตรีมครับ การตั้งค่าสตรีม 1. ให้ดาวน์โหลดแอปที่ใช้สตรีมมาติดตั้ง ซึ่งผมจะใช้เป็นแอป Omlet ให้เข้ามาที่ Play Store ทำการติดตั้งแอป 2. เปิดแอป Omlet เข้าล็อกอินช่องทางที่เราจะทำการสตรีม ผมเลือกเป็น YouTube 3. เข้ามาตั้งค่าการสตรีม 4. กดถัดไปเพื่อเข้าตั้งค่าการสตรีม จากนั้นกดการตั้งค่าสตรีม ผมเลือกคุณภาพสตรีมเป็น 1080p จากนั้นกดย้อนกลับและทำการเริ่มสตรีม โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ทำการเริ่มสตรีมแบบส่วนตัวแล้วนะครับผม เดี๋ยวลิงก์สตรีมผมจะใส่ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ฝากรบกวนติดตามรับชมกันด้วยครับผม สรุปการสตรีมด้วยวิธีนี้ ทำออกมาเพื่อเป็นแนวทางสำหรับมือถือ Android ที่พบปัญหาไม่มีเสียงตามที่แจ้งไปครับ ก็สามารถสตรีมใส่หูฟังพร้อมต่อไมค์ได้ แต่จะเปิดไมค์คุยกับเพื่อนไม่ได้ครับ สำหรับลิงก์สตรีมที่ผมสตรีมเป็นแบบส่วนตัว ผมจะใส่ให้ใต้คลิปนี้ครับผม และที่สำคัญขอฝากช่องของน้องคนนี้ด้วยนะครับ ผมจะใส่ลิงก์ช่องของน้องใต้คลิปนี้ครับผม น้องเขาสามารถนะครับทำโลโก้ช่องได้สวยมากๆ และทำให้ช่องผมด้วย ต้องขอขอบคุณมากๆครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับผม